สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาเบิ่ง ผลงานของ พี ซี สามสิบครับรถน้อยแมคโครน้อย แมคโครน้อยเมืองอุดร พื้นที่ตรงนี้ก็ ขุด ขุดคลองครับขุดคลอง ขุดคลองรอบนา แต่ปัญหาของมันก็คือตรงนี้ครับ ก้อนหิน หินพะลานหินแดง หลายดีครับ เลยรูปแบบมันก็เลยบ่บ่ค่อยสวยงามปานใดเพราะว่า มันก็ ไปตามของโขดหินนะครับ งัด พังลงไปก็ จะไหล ไหลจักหน่อย หลายอีหลีครับ ทีมงานรถไถ รถไถก็มีนะครับรถไถ เป็นใส่บริการได้ครับ ขุดคลองรอบนาครับตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้ก็สิ ประมาณแปดไร่ ตัวขุดคลองรอบครับ โอเคครับผม